กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะ ช่วงนี้ยังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบด้วยค่ะ วันที่เดือนพศรวมไปถึงเวลาเกิดนะคะ ส่งมาที่ 422-1606 นั่นเองนะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากที่จะลงทุนแล้วก็ต้องบอกว่ากำลังมองหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแหล่งข้อมูลดีๆหรือแม้กระทั่งในเรื่องของพื้นที่ทำเลในการลงทุนเองก็ตามนะคะสำหรับครั้งนี้ค่ะกันตนา
ครับ จ้ะ
Movie Mall เขาก็ร่วมกับนะคะ SME นะคะชี้ช่องรวยนั่นเองนะคะก็จัดสัมมนาเพื่อผู้ที่สนใจอยากลงทุนเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองนะคะพบกับสุดยอดแฟรนไชส์ค่ะหลากหลายรูปแบบที่ลงทุนน้อยกำไรงามค่ะทางธุรกิจร้านอาหารร้านกาแฟความงามรวมไปถึงแฟชั่นแล้วก็ที่สำคัญแนะนำพื้นที่ทำเลทองสำหรับการลงทุนในโครงการกันตนา Movie Mall ทั่วประเทศด้วยนะใครสนใจก็สามารถที่จะรับฟังข้อมูลการลงทุนได้นะคะในงานกันตนา Movie Mall ชี้ช่องรวยวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้นะคะเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะณ 04 อาเซียนชั้น 10 อาคารไซเบอร์เวิลด์ค่ะและเฉพาะผู้ที่มางานนี้เท่านั้นมีส่วนลดพิเศษสำหรับการลงทุนให้ด้วยนะคะฉะนั้นใครสนใจนะคะอยากจะฟังข้อมูลดีๆก็สามารถสำรองที่นั่งได้นะคะฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะแต่ว่ารับจำนวนจำกัดอาจจะต้องรีบโทรเข้าไปสำรองที่นั่งกันได้นะเบอร์โทรศัพท์ที่
ครับ จ้ะ
093 นะคะ 957 3887 และ 02 933 6873 นั่นเองนะคะก็อีกไม่กี่วันแล้วเนาะใครที่อยากสนใจโทรเข้าไปสำรองที่นั่งกันได้นะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามากันที่
ครับ
SMS กันต่อเลยดีกว่าค่ะ คุณเนติธรนะคะ 10 กุมภาพันธ์ 2531 ค่ะเวลาเกิด 2 ทุ่ม 58 นาทีพุธกลางคืนนะคะถามการงานแล้วก็โชคลาภ
ปฏิทินตรงกับวันพุธกลางคืนนะครับงานมีโอกาสขยับขยายเปลี่ยนแปลงแต่จะเป็นลักษณะการเปลี่ยนในทางที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะงานใหม่ๆรอบคอบนิดหนึ่งส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคไม่เด่นครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะคุณกัญญาลักษณ์ค่ะเกิดวันที่ 10 พฤษภาคม 2522 เวลาเกิด 8-9 โมงเช้านะคะวันพฤหัสบดี ถามลัคนาราศีจังหวัดแพร่ค่ะ
พฤหัส แพร่ พอพานนะครับ ลองดูว่าจังหวะที่คาบเกี่ยวนั้น มีผลหรือไม่ ก็มีโอกาสเป็นได้2ราศีนะครับก็คือราศีเมถุนกับกรกฎนะจุดสังเกตก็คือว่าถ้ารู้สึกว่าตั้งแต่ช่วง กลางปี56ถึง57เนี่ยชีวิตมันพีคมีหลายสิ่งหลายอย่างดีๆเข้ามาในชีวิตได้ลาภผลจากผู้ใหญ่เป็นเมถุน แต่ในทางกลับกันถ้าสิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้มันเลทนิดนึง มันเกิดขึ้นกับคุณตั้งแต่ช่วงกลางปี 2557 ต่อเนื่องจนถึงช่วงเวลานี้และจะถึงช่วงกลางปี 58 คุณเป็นกรกฎนะครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณภูรินทร์นะคะ 12 มกราคม 2558 เวลาเกิด 8:12 น.พุธกลางวัน น้องเพิ่งจะเกิดเองนะถามการเรียนแล้วก็ชื่อดีไหมจะเสริมด้วยอะไร
อย่าเพิ่งเสริมเลยนะเดี๋ยวนะ ดูชื่อให้ก่อนนะดูชื่อให้ก่อนวันพุธกลางวันอ๋อเดี๋ยวนะคะ
ภูรินทร์ค่ะ
12 มกราคม58นี่ก่อนจะเสริมนะไปตรวจวันเดือนปีเกิดลูกก่อนนะครับเพราะว่า12 มกราคม58เนี่ยตรงกับวันจันทร์เลยจ้ะ นะผิดตั้ง2วันแน่นะครับยังไงรบกวนตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
SMS ต่อมาค่ะ เจ้าของ SMS นะคะ เกิดวันที่ 9 มิถุนายน 2532 ค่ะ เวลาเกิด 6:45 น.วันศุกร์ ถามความรักเนื้อคู่นะคะ แล้วก็ดวงชะตาโดยรวมรวมไปถึงการทำบุญ
ปีจรนี้เน้นในเรื่องของ คนชราแล้วกันนะครับจะเป็นบ้านพักคนชราหรือว่า คนชราที่สูงวัยและสมควรที่จะช่วยเหลือนะส่วนในเรื่องของความรักตอนนี้ย่าง26ของคุณเนี่ยเลยเลข3ค่อยว่ากันแล้วก็4ข้อนะครับสูงวัยกว่า6-7 ปีมีตำหนิอยู่อย่างมีระยะห่างหรือมีเชื้อสายต่างประเทศจึงจะอยู่กันได้ยืดเป็นเงื่อนไขหรือนะครับ แต่ของคุณเนี่ยโยงอริด้วยในความหมายเวลาอยู่ใครพยายามระวังเรื่องของปากเสียงความขัดแย้งส่วนในเรื่องของการบูชาพระเคราะห์ที่เข้าเสวยอายุตอนนี้ย่าง26ตอนนี้พระอาทิตย์เสวยถ้าสะดวกให้ไปเช่าหลวงพ่อเนตรนะครับที่วัดไพชยนพลเสพราชวรวิหารที่สมุทรปราการ นะถ้าไม่สะดวกก็เช่าจากวัดที่ผ่านพิธีการปลุกเสก อัญเชิญมาบูชาที่บ้านเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของคุณติดไว้ที่ใต้ฐานบริกรรมคาถาบูชาพระอาทิตย์ทุกวันนะวันละ6จบอวิท สุนุตสานุติ
SMS ต่อมาค่ะ คุณสิทธิวัฒน์นะคะ 23 กุมภาพันธ์ 2509 เวลาเกิด 2 ทุ่ม 19 นาทีนะคะ เป็นพุธกลางคืน
พุธกลางคืน
ตอนนี้รับราชการพลเรือนอยู่นะถามโชคลาภด้วยแล้วก็ทำบุญอะไรดี
พุธกลางคืนนะครับ ราชการทำไปเรื่อยๆนะราชการทำไปเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าคุณไม่ได้บอกหน้างานแต่ดูองค์รวมเนี่ยราชการก็ไม่ได้ขัดอะไรกับตัวคุณ นะ แล้วก็ปี2ปีนี้ออกแรงเยอะๆตอนนี้ย่าง49 เพราะว่าย่าง50ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยมันถ้าไม่ได้มีปัญหาเยอะก็จะเหนื่อยกับภาระโครงการงานใหม่ๆหรือแม้กระทั่งบริวาร หลังวันเกิดนะครับหลังวันเกิดเนี่ยให้คุณให้ชีวิตสัตว์เดือนละ6ตัวนะ ส่วนในเรื่องของการงานตอบไปแล้วทำบุญบอกไปแล้วแต่โชคลาภย่าง50ที่กำลังจะมาถึงนี้ไม่เด่นจ้ะ
SMS ต่อมาค่ะ คุณชูศักดิ์นะคะ เกิดวันที่ 5 กรกฎาคม 2501 เวลาเกิด 2 ทุ่มครึ่ง วันเสาร์นะคะ ถามเรื่องของงานนะรับราชการอยู่สุขภาพ แล้วก็ดวงชะตาโดยรวม
ย่าง57นะครับคุณชูศักดิ์ พูดเหมือนท่านเมื่อสักครู่นี้เลยระวังปัญหางานใหม่กับบริวารนะถ้าของคุณมีลูกทีมด้วยเนี่ยดูให้ดีๆนะครับแล้วก็แม้กระทั่งคนที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าคือผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยหาโอกาสบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ป่วยอนาถา นะ ส่วนในเรื่องของสภาพคล่องใช้ได้ปีนี้ ความรักคู่ครองถ้ามีคู่และประคับประคองผ่านช่วงปีที่แล้วมาได้เนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นสุขภาพระยะยาวก็กระเพาะตับไมเกรนช่องปากทางเดินหายใจ
มาในส่วนของจดหมายกันบ้างนะคะ เจ้าของดวงชะตาเกิดวันที่ 14 กุมภาพันธ์
ครับ
2511 ค่ะ เวลาเกิด 10:45 น.
พุธ
พุธกลางวัน
คำถาม
ถามความรัก บอกว่า คู่ครอง ลักษณะเป็นยังไง หรือว่าความรักเป็นยังไงบ้าง
คือ ตอนนี้ย่าง47นะก็ถ้ากรณีถ้ามีคู่อยู่แล้วนะครับ อุตสาหะเนี่ยก็คือความเหนื่อยยากหรือจะมีปัญหากันด้วยเรื่องราวเก่าๆเดิมๆสิ่งสำคัญคือในเรื่องของคำพูด นะแต่ถ้าถามว่าถ้ายังโสดอยู่ล่ะเกณฑ์ความรักก็ไม่โดดเด่นนะครับในปีนี้ จ้ะ
คำถามเดียวเลยค่ะ
โอเคครับ
เรื่องงามยามดีวันมงคลกันบ้างค่ะ
วันมงคลนะครับ ในช่วงปลายมิถุนาปลายกับมกราคมนะครับวันที่26ผ่านไปแล้วนะมกราก็เหลือเพียง1วันคือวันศุกร์ที่30นี้ นะครับเป็นวันสิทธิโชค แล้วก็วันลอย สามารถประกอบการมงคลได้นะครับช่วงเวลาที่ดีที่สุด 14:31 น.ถึง 15 น.แต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ต่อด้วยช่วง ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับวันแรกคือวันจันทร์ที่2วันนี้อัคคนิโรธตกในเขตพัทเสมาก็ควรจะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการอุปสมบทบรรพชานะครับรวมถึงการประกอบการมงคลในพระอุโบสถที่เหลือดำเนินการได้เพราะว่าทางกาลโยกนั้นก็เป็นวันอาทิตย์พอดี ช่วงเวลาที่ดีที่สุด 14:31 น.ถึง 15 น.แต่คนที่เกิดวันอังคารขอให้หลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ ต่อด้วยพระฤหัสบดีที่5นะครับวันนี้ ไม่เหมาะกับการออกรถรวมถึงการประกอบการมงคลในป่า ที่เหลือดำเนินการได้นะครับช่วงเวลาที่ดีที่สุด 16:31 น.ถึง 17 น.แต่คนที่เกิดพุธกลางคืนก็ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ อันนี้คือช่วงต้นเดือนนะครับที่เรา นำมาฝากกันเอาความจริงขอโทษทีฮะมีวันที่1ด้วยอีกวันหนึ่งนะ1 กุมภาพันธ์วันนี้ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับฤกษ์ล่างมีดีถีที่ดีอย่างดีถีเรียงมอญแล้วก็วันฟู กันละโยกเป็นวันธงชัยนะครับสำหรับวันที่1นั้นช่วงเวลาที่ดีที่สุด 16:01 น.ถึง 16:30 น.แต่คนที่เกิดวันจันทร์ ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ครับ
เอาล่ะนั่นก็เป็นในส่วนของฤกษ์งามยามดีวันมงคลนั่นเองนะคะแล้วก็
จ้ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ส่ง SMS นะคะเข้ามาลุ้นกันสำหรับหนังสือคัมภีร์มหาสัตเลขนะคะตั้งแต่มีเมื่อวานนี้ด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงวันนี้นะคะก็รวมเป็น2ท่านด้วยกันนะคะเดี๋ยวรายชื่อขึ้นด้านหน้านี้เองนะคะก็แสดงความยินดีกับผู้โชคดีนั่นเองนะเอาล่ะ
จ้ะ ขึ้นชื่อเดียวแล้ว
เมื่อสักครู่นั้นของเมื่อวาน
อ๋ออันนี้ของวันนี้นะ
อันนี้ของวันนี้นะ2ท่านด้วยกันนะคะก็สำหรับใครที่อยากจะมีโอกาสลุ้น
จ้ะ
กว่านี้นะคะยังมีเวลาอยู่นะคะเราแจกถึงวันศุกร์นี้นะฉะนั้นก็จริงๆต้องบอกว่าเหลือเวลาไม่มากแล้วล่ะนะคะในแต่ละวันยังสามารถส่ง
ครับ
SMS เข้ามาร่วมลุ้นกันได้ส่วนใครที่ใจร้อนหน่อยนะอยากที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าอยากที่จะไปหาซื้อก็สามารถหาซื้อได้นะคะตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปก็ต้องบอกว่า2เล่มนี้เป็นหนังสือ2เล่มที่หลายคนเนี่ยไม่เชื่อว่าถ้าเกิดอยากศึกษาโหราศาสตร์ก็สามารถอ่านง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็ศึกษาได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ
จ้ะ จ้ะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมรายการของ Miracle Channel นะคะย้อนหลังได้เข้าไปที่ YouTube นะคะแล้วก็สำหรับใครที่อาจจะอยากชมว่า มีอะไรที่ย้อนหลังเพิ่มเติมบ้างก็ด้านหน้านี้เลยนะ Miracle Channel เว้นวรรคตามด้วยคำว่า TV Thailand นะคะตามนี้เลยนะคะรวมไปถึงใครที่อยากติดตามความเคลื่อนไหวของ
ครับ
Miracle Channel เองก็ตามนะก็สามารถที่จะเข้าไปอัปเดตได้ในส่วนของ Facebook Fanpage เข้าไปกดถูกใจเข้าไปคลิกไลค์กันนะคะที่ Miracle Channel TV นั่นเองค่ะนอกจากนี้ใครที่อยากที่จะส่งข้อมูลเข้ามาทางจดหมายหรือว่าจะเป็นเว็บบอร์ดหรือแม้กระทั่งในส่วนของอีเมลก็ตามในส่วนของดวงชะตาก็ต้องส่งข้อมูลเข้ามาให้ครบนะคะวันที่เดือนพ.ศ.เวลาเกิดแล้วก็เบอร์ติดต่อกลับด้วยนะคะและคุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมรายการได้นะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 8:30 น.ถึง 10 น.ตรงนั่นเองนะคะใครที่อยากจะตรวจสอบดวงชะตานะคะในแต่ละวันส่ง SMS เข้ามาแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการตรวจสอบลัคนาราศีนะคะสิ่งสำคัญเลยคือต้องบอกในส่วนของเวลาเกิด
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงจังหวัดที่เกิดด้วยนะคะนอกจากนี้ใครมีคำติชมแนะนำเพิ่มเติมบอกกล่าวเข้ามาได้นะคะก่อนจากกันไปก็ฝากไว้ค่ะสำหรับข้อคิดคติธรรมหากเราต้องการจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างในชีวิตเราควรที่จะเริ่มต้นเปลี่ยนสิ่งสำคัญสิ่งแรกก่อนเสมอสิ่งนั้นคือความคิดค่ะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ